สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ 11 มกราคม 2023 กันอีกครั้งนะครับ พระเยซูตรัสว่า เราประกาศความจริงแก่ท่านทั้งหลาย ใครมีหูจงฟังเถิด ในพระธรรมลูกาบทที่ 5 ข้อที่ 36 ถึง 39 พระเยซูตรัสคำอุปมานี้ให้เขาชาวยิวฟังว่า ไม่มีใครฉีกผ้าจากเสื้อใหม่ไปปะเสื้อเก่า ถ้าทำเช่นนั้น เขาจะทำให้เสื้อใหม่ฉีกขาด ทั้งเศษผ้าใหม่ก็เข้ากับเสื้อเก่าไม่ได้ และไม่มีใครเทเหล้าองุ่นใหม่ใส่ถุงหนังเก่า ถ้าทำเช่นนั้นเหล้าองุ่นใหม่จะทำให้ถุงนั้นปริขาด เหล้าองุ่นจะไหลออกมาและถุงหนังก็จะเสียหาย ไม่หรอก เหล้าองุ่นใหม่จะต้องใส่ในถุงหนังใหม่ และไม่มีใครดื่มเหล้าองุ่นเก่าแล้วอยากได้เหล้าหมักใหม่ เพราะเขากล่าวว่าของเก่าดีกว่า เราไม่สามารถพยายามนำพันธสัญญาใหม่เข้าไปร่วมกับพันธสัญญาเก่าได้ ไม่สามารถผสมผสานกันได้ เพราะท่านจะเกิดความสับสน เพราะสาระสำคัญในสองพันธสัญญานั้นอยู่กันคนละขั้วเลยนะครับ พันธสัญญาเดิมนั้น มนุษย์เป็นทาสอยู่ใต้กฎของความบาปและความตาย ต้องพึ่งพาการกระทำของตนเอง ต้องทำตามกฎบัญญัติ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว แม้จะทำชั่วเพียงครั้งเดียวก็ตาม ซึ่งไม่มีมนุษย์ผู้ใดสามารถกระทำดีได้ครบถ้วนบริบูรณ์ไม่ผิดพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ในพันธสัญญาใหม่ในพระเยซูคริสต์นั้น มนุษย์เป็นไทยอยู่ใต้พระคุณของพระเจ้า คือไม่ต้องพึ่งพาการกระทำดีของตนเอง แต่พึ่งพาการกระทำของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน ที่ได้แบกบาปของเราไปหมดสิ้นแล้ว แม้เราจะทำผิดพลาดกี่ครั้งทั้งในอดีตหรือในอนาคต พระคุณของพระเจ้าผ่านทางพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ครอบคลุมไปถึงทั้งหมด พันธสัญญาใหม่เริ่มต้นที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน หลั่งพระโลหิตของพระองค์เป็นสัญลักษณ์แห่งพันธสัญญา โดยพระโลหิตของพระเยซูซึ่งเป็นการเริ่มต้นประวัติศาสตร์มนุษยชาติได้รับอิสรภาพจากการเป็นทาสของความบาปและความตายในวิญญาณกลับมาคืนดีสู่อ้อมอกของพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ผู้บริสุทธิ์และดีพร้อม เพียงแค่เปิดใจต้อนรับสิทธิในพันธสัญญาใหม่โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์นี้เท่านั้น พระเยซูประกาศความจริงให้เรารู้ว่าไม่ควรที่จะพยายามปะผ้าใหม่เข้าไปในผ้าเก่า ใส่เหล้าองุ่นใหม่ลงไปในถุงหนังเก่า เพราะมันจะทำให้ทั้งสองสิ่งนั้นฉีกขาดเสียหาย ทั้งผ้าใหม่และผ้าเก่า หรือเหล้าองุ่นและถุงหนังก็จะเสียหาย ทั้งสองฝ่ายเป็นศัตรูกัน คือผ้าใหม่เป็นศัตรูกับผ้าเก่า เหล้าใหม่เป็นศัตรูกับถุงหนังเก่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเป็นศัตรูกับวิญญาณเก่าที่เป็นบาปอยู่ พันธสัญญาใหม่เข้ากับพันธสัญญาเก่าไม่ได้ ขาวบริสุทธิ์เข้ากับดำบาปสกปรกไม่ได้ ความสว่างเข้ากับความมืดไม่ได้ ความรักเข้ากับความเกลียดชังไม่ได้ พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ากับร่างกายที่เป็นบาป มีธรรมชาติที่เป็นกิเลสตัณหาเนื้อหนังไม่ได้ กฎวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์เข้ากับกฎของความบาปและความตายไม่ได้ ความเชื่อว่าทำดีมากๆเพื่อจะได้ไปอยู่ในสวรรค์หลังความตาย ไม่สามารถยอมรับความเชื่อที่ว่าวางใจในพระเยซูคริสต์แล้วเข้าอยู่ในสวรรค์ได้ทันทีและตลอดไปไม่ต้องรอหลังความตาย พระเจ้าอวยพรครับ